คือหน้ายังเต็มอยู่เลยเมื่อคืนไปเมามา ตอนนี้อยู่เชียงใหม่ค่ะ ทุกคนตื่นเต้นไหมจ๊ะ หรือไม่ตื่นเต้นแล้วทุกคนเบื่อเชียงใหม่ของตูนหรือยัง ถ้าเบื่อแล้วเราจะมีตัวละครเพิ่ม
<laughs> อย่าเหี้ยไอ้สัตว์
อ้าว แกอยู่ในคลิปฉันนะคะทิป
แก
ขี้ตาคืออะไรอ่ะ
เราเป็นดาราเราถ่ายกล้องไม่ได้หรอก
ถ่ายได้
ไม่ได้มันต้องมีค่าตัว ตูน
เปิดหน้ามาว่าแกคือใครเร็วนักร้องหนังกำแพง
มันไม่ได้แกซุปเปอร์ไซย่า
ดูสภาพกูนี่มันขี้
I just can't buy me, so you better run, run. Run, boy, run, run, boy, run, run, boy, run away.
อันนี้ อยากเล่นน้ำละต้องใส่ชุดว่ายน้ำเซ็กซี่เนี่ยใส่ชุดว่ายน้ำเซ็กซี่เนี่ยมันก็ต้องแบบว่าดูแล สักนิดหนึ่ง
จะขายอะไร
เออน่ะ
จะขายอะไร
ไม่ คือหนูจะปล่อยให้มันรกรุงรังไม่ได้ลูกนะอายค่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เนาะแต่ว่าวิธีการกำจัดสิ่งที่มันรกรุงรังของตูนเนี่ยไม่ต้องไปเข้าคลินิกก็ได้ค่ะเพราะที่ฉันนั้นนำมาถึงเชียงใหม่ด้วยเลยเขารู้ไงว่าจะแบบเดี๋ยวจะว่ายน้ำแล้วก็ช่วงนี้ไม่ได้เข้าคลินิกกำจัดขนด้วยไม่ว่างงานเยอะมากอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่แบบว่า work hard ทุกคนค่ะตูนบิน ต่างจังหวัด4จังหวัดในอาทิตย์เดียวเฮ้ย ก็เลยเอานี้มาจาก Ulike IPL Hair Remover Device เป็นแบบว่าสามารถเป็นซาลอน at home แกกำจัดขนที่บ้านเองด้วยเตงค่ะหรือว่าเตงจะกำจัดให้เขา
อะไรวะ
มาคือตอนนี้ขนหน้าแข้งตูนขึ้นตูนก็ต้องกำจัดนิดนึงอย่างแรกคือเราโกนก่อน เราโกนถ้าเกิดใครมีโทนเนอร์ก็เอาโทนเนอร์มาใช้ได้นะคะ นี่เอามีดโกนนะคะโกนคือขาเหมือนผู้ชายมากน่าอายเตือนบ้างวันหลังอะ
แล้วมันกำจัดขนขาอย่างเดียวปะ
คือมันกำจัดได้ทั้งหมดเลยทั้งตัวหน้าทำผมก็ได้
เรานี้เราจะไปว่ายน้ำมันต้องกำจัดส่วนไหนบ้าง
คือแก จะ กำจัดหมอยให้ฉันด้วยไหมล่ะอันนั้นก็น่าจะต้องแอบทำหน่อย อาจจะต้องลง oil ก่อนถ้าผิวเหี้ยอย่างนี้นะคะ คุณผู้ชมแกเคยยิงเลเซอร์ขนให้ใครปะโซนี่
เคยจะโดนยิงอ่ะไม่ใช่ยิงเลเซอร์นะ ปืนอ่ะมึง
อ่ะโกนขนแล้วนะคะเปิดเครื่องเลยนี่คือเครื่อง Ulike ของเราคือออกแบบดีไซน์มาได้ดูแบบทันสมัยวัยรุ่น Y2K มากกดเปิดข้างนี้ต้องเสียบปลั๊กทุกครั้งที่ใช้นะคะฮะมันจะมีเสียงลมนะคะ
ลมลอลิง
มันจะมีเสียงลมข้างๆนะคะจะเป็นการปรับระดับ1 2 3 1 2นี่สามระดับคือความแรงนะคะแล้วเราก็กดไปตรงนี้
โกนเสร็จก็ทาโทนเนอร์สักหน่อยนะคะ ก่อนที่จะยิงเลเซอร์
คือวิธีการใช้เนี่ย จี้ลงไป อุ้ยขยับให้เห็นใกล้ๆก่อนฮะเราต้องลงไปให้ตรงนี้ขึ้นสีขาวเพื่อว่าเขาจะได้จับเซ็นเซอร์ลากขนนะคะแล้วก็อุ้ยใส่แว่นก่อนแกเอาแว่นพราด้าให้หน่อยอยู่ในบาเลนเซียกากระเป๋าเล็กช่องแรก เท่อะกำจัดขนแบบเท่ เว้ย แกใส่แว่นดิ แสงมันแบบว่าแสงมันเยอะอะเอาจริงๆปะมันรู้สึกว่าตรงหัวตรงเนี้ยมันเย็นเว้ยมันไม่ร้อนมึงแล้วกูไม่รู้กูทำตรงไหนไปแล้วบ้างอะคือตัวเจ้าเครื่อง Ulike อะค่ะเขามีเทคโนโลยี Sapphire Ice Cooling ที่แบบยิงไปแล้วทำให้ผิวรู้สึกว่าเย็นเราก็เลยไม่แสบผิวลดอาการบวมนะคะของผิวหนังด้วย คือลดไปปะไม่รู้สึกอะไรเลยไฟแรงมากทุกคนคำเตือนคือทุกคนต้อง ใส่แว่นนะจ๊ะเจ้าตัว Ulike นะคะเขาก็ออกแบบตัวหัวของเขาเนี่ยมาในลักษณะที่แบนเพราะว่าพอมันแบนมันก็จะเรียบเนียนเข้าไปกับผิวแล้วก็กำจัดขนได้ดียิ่งขึ้นง่ายมากโอ้ยข้างหลังทำไม่ได้อะเฮ้ยพอระดับ2ก็ไม่รู้สึกว่าเจ็บเลยนะ จะไปกันที่ระดับ3กันไหมลองดู เอาจริงชอบระดับ3มากกว่าเพราะระดับ3รู้สึกและหลายคนนะคะคงต้องแบบว่าเสียเงินเยอะเพื่อจะไปกำจัดขนในคลินิกแต่ว่าตัวนี้เขาเป็นเทคโนโลยีเดียวกันกับในคลินิกเลยนั่นคือ IPL จ้ะทุกคนจ๋าซึ่งมันเป็นเครื่องกำจัดขนถาวรด้วยคลื่นแสงความเข้มสูงนะจ๊ะที่สามารถทำได้ที่บ้านเองง่ายๆเลยก็เรียกว่า salon at home แบบนี้แต่เราควรหลีกเลี่ยงรอยสักนะทุกคนเพราะ IPL กับรอยสักเนี่ยไม่ถูกกันจ้ะไอตัว3ระดับที่ตูนลองกดเล่นเมื่อกี้นะคะคือเขาจะเหมาะกับสำหรับผิวของแต่ละสภาพผิว เช่น ถ้าเกิดใครอยากทำตรงรักแร้ก็ควรจะเบอร์1พอ เพราะผิวอะบอบบาง แต่ตรงบริเวณขาเนี่ยเบอร์3ได้เอาอยู่นะจ๊ะ อ่ะฉันขออีกข้างหนึ่งเดี๋ยวจะลงไปว่ายน้ำละ สนุกอะ จริงๆปะทำแบบนี้ที่บ้านอะดูซีรีส์ไปด้วยทำไปด้วย เลิศได้ขาสวยเรียวใส ไร้ขน ออกไปยนโฉมให้ผู้ชายแบบ เหลียวมอง คือแกช่วยฉันบ้างแกดูสภาพฉันนะ แกเลิศอ่ะ แกเหมือนพนักงานคลินิกสุดหล่ออ่ะ
มันไม่เจ็บเนาะ
ทนได้ แกทำไหมล่ะ
แล้วมันเย็นด้วยเนาะ
เย็น ทำไหม
ไม่แต่ถ้าเป็นขากูอะ ดูนะ เอาไง
ก็โกนก่อน ขาผู้ชาย ทุกคนเสี่ยวมากเลยค่ะภาพนี้ กล้ามแขนนั้น
เห็นแต่แขน ไหนกล้ามา
คือด้วยความที่เขาบอกว่าใช้กับใบหน้าได้นะคะดิฉันจะเลเซอร์บริเวณเครากับหนวดตรงนี้ด้วย เป็นสุดหล่ออ่ะ มีเคราอ่ะเข้าใจไหมแต่ว่าเราจะใช้แค่เบอร์1พอ ดูซิมันแบบทนได้ไหม เฮ้ย รอดอ่ะ ไม่รู้สึกเจ็บเลย เฮ้ย รู้สึกว่าแบบ มันเข้าไปทำลายรากขนเลยอะ รอดอ่ะ
หลังจากโดนเครื่องเลเซอร์นะคะ ก็ควรเว้นระยะเวลาสัก 6 ชั่วโมงค่ะ ก่อนที่จะลงเล่นน้ำได้ ตอนนี้ก็เย็นแล้วตูก็เลยไปเล่นน้ำนะคะ
ทำอะไรอะ คือนอนอยู่ดีๆลุกไปออกกำลังกายทำไม เป็นบ้าเหรอ ปาเดี๋ยวพาไปว่ายน้ำหนู
This is crazy. Here's my number, so call me maybe.
แรงทันตอนเช้านะคะเด็กๆคน ตอนเช้าเหรอแม่ตูนกับพี่โซนี่อะค่ะ
แข็งเลย
กูเหมือนพิมพ์ริพายปะ
เหมือน
ใส่เสื้อหวานอะ
โย่
นั่นคือหนังเรียกว่าฮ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 ่า
นี่คือเด็กวัด
ฟันขาวสดใส
วีเนี่ย
อ้าว ฟันจริงนะลูกล่าสุดได้ชุดว่ายน้ำมาเว้ยจากร้านนี้เป็นชุดว่ายน้ำแบบแท็บซึ่งมันเป็นแบบบิกินี่แท็บเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเนียนไหมอีที่ว่าแท็บเนี่ยชื่อร้านว่าแท็บแท็บเป็นกระเทยมันเหนื่อยค่ะหนูมีควยมีอะไรอีกเฮ้ยทุกคนมันเนียนมากเฮ้ย สีแรงอะ เราเหมือนไม่ได้อยู่เชียงใหม่เราเหมือนอยู่แบบพัทยาภูเก็ตอะไรนะ
พัทยา ลงเลยแล้วถ่ายมาข้างบน
เออมองเห็นภาพอยู่แกเรานั่งนี่ก็ได้เนี่ย สั่งเครื่องดื่มให้หน่อยดิแกกินอะไรไหม
เราเริ่มเลยไหม
เหล้าเลยเหรอ ไม่เอาอ่ะปวดหัว ขอกินน้ำมะนาวจะนั่งไหนนั่งนู่นหรือนั่งนี่ ตรงนี้ไม่ดีกว่าเหรอ หนาวอ่ะ สวยไหม
ที่สุด ฝรั่งเขาไม่แต่งหน้าไว้เล่นน้ำกันเหรอ ตูนตูนตูนเหมือนจมน้ำ
เดี๋ยวว่าไปหานะ
มึงสวยว่ะแสงมันลงแบบเป็นสีทองอ่ะ
เซ็กซี่ไหม แกกระโดดดีเร็ว 1 2 3เฟี้ยวครับ ว่ายไปแล้วนักกีฬาชาติโอลิมปิกของเรา <laughs> โทรศัพท์เปียกโทรศัพท์เปียกโทรศัพท์เปียกอะไรวะโทรศัพท์เปียก โทรศัพท์เปียก เล่นน้ำเสร็จค่ะหมดพลังงานไปหาข้าวกินกันจ้าอาบน้ำแต่งตัวละอาจจะต้องไปสระผมวันนี้มีหลายอย่างที่ต้องทำถ่ายรูปทำคอนเทนต์ตัวแม่สุดปังแกชอบหันหน้าหนีกล้องฉันมาก
ฉันเกลียดกล้อง
อ้าว แกสนุกไหมมาเที่ยวเชียงใหม่กับฉันอันนี้เป็นครั้งที่สองที่เรา
อ้อม เรามาเที่ยวกันกี่รอบแล้ววะ
อันนี้คือครั้งที่สองที่เรามาด้วยกัน ครั้งแรกคือ
ครั้งที่ 3
สอง
4
สอง
2เหรอ
2เพราะว่าครั้งแรกที่เรามาด้วยกันอะคือ4 ปีที่แล้ว
มึงมันคือล่องแพเว้ย
3-4 ปีที่แล้ว กูว่านานกว่า4อะ5ปะ
เวอร์น่าจะ4 ปีที่แล้วตอนโควิด
ก็โควิดนานๆอะแล้วรอบนี้เราก็มากันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าพี่โซนี่อกหักนะคะ
หืม กูหักเหรอ เหรอเอาหักก็ได้
พี่โซนี่อกหักนะคะส่วน อกหักแต่ว่ายังไม่เปิดใจให้ใครนะคะแต่สำหรับตัวคือโสดแล้วก็พร้อมที่จะ ดูแลใคร
พร้อมที่จะมีใครเหรอ
พร้อมที่จะมีใครเข้ามาสักคนในชีวิตนะคะ น้ำลายไหลแกอยากจะพาฉันไปไหนไหมมาเชียงใหม่
เดี๋ยวเราจะไป
คือแกจะพาฉันเที่ยวหรือจะให้ฉันพาแกเที่ยว
อ่างแก้ว เราพากันเที่ยวอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปอ่างแก้วใช่ไหมเราก็ไป เรากินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวแกไปสระผมมันฉันไปนวด
นวดควยเหรอ
ที่นี่มีไหม
<laughs> ไม่มีค่ะเด็กๆไม่ดีนะ
แกก็แรงเกินคอนเทนต์แกอะ
พาพี่โซนี่มาร้านข้าวซอยนิมมานนะคะคือเป็นร้านโปรดของตูนที่ชอบมากไม่รู้พี่โซนี่เขาจะชอบไหมเคยมาทานร้านนี้ไหมคะ
เคยไม่เคย
ครั้งแรกไหมคะ
ครั้งแรก
เย่เย่เย่
เอาทุกอย่างเลยเด็กได้ปะ
เอ้ยเยอะไปแพ้บอกอยากกินอาหารเหนือได้กินละเป็นไงดีใจไหมล่ะ
โคตรเวอร์
สองคนนะคะแต่งงมากเลยอ่ะ มา3 ชิ้นคืออาจจะเป็น feel แกไม่เคยกินอันไหนบ้าง
ไม่เคยเรียนอันนี้
ก็ชิมดิ แล้วจะบอกว่าเขาใส่อะไร
ผักกาดดอง
มันเป็นยังไงรสชาติ
มันเปรี้ยว
ชอบไหม
ชอบ
คือเขาใส่เป็นถั่วเว้ยแบบถั่วที่เขาเรียกว่าถั่วเน่า
มึงพูดไปเรื่อย
search ค่ะ
อันนี้ก็เปรี้ยวอันนี้ก็เปรี้ยวอันนี้ก็เปรี้ยวสรุป
ก็พวกเรามันสาวเปรี้ยวอะทุกแค่อะ ลูก ไหนอะ อ๋อ กระจกจะแตกปะ ตกเชียงใหม่ โอ้โห พอออกไปคือหัวแตกนะคะ มาทำเล็บสวยไหม เพื่อนๆคะกูเป็นนางสาวช็อกโกแลตนะคืนนี้ ช็อกโกแลตเรื่องนี้จีจ้ายานินอะช็อกโกแลตเคยดูไหมหนังช็อกโกแลตจีจ้ายานินอะวันนี้จะบู แล้วนะคือนั่งนานเกิน ขาหัก
Ring around the rosy, pockets full like OD. I can move just how I move, cause don't nobody know me. Low key, still do more numbers than your fate. You can hate, but you can't say that I've been missing any place, any food, what it do? Moving quick, busting moves, steps ahead, cause I'm out.
อุ้ย อากาศดีไฟฟ้าก็ช็อตหน่อย ว้าวคือเดินที่นิมมานนะคะตอนนี้ แบบเปียกแฉะอับชื้นเละขี้อ่ะไม่ค่อยได้เดินแบบ ถนนเส้นนี้ตอนมีสติเลยชอบจะได้เดินคือตอนเมาตลอดแบบเดินมา warm up อะไรเงี้ยสมัยก่อน การข้ามถนนไปแบบ จากนิมมานเป็นเมย่านะคะเป็นอะไรที่รู้สึกว่า challenge มากเพราะมันกว้างใหญ่เอามามึงใช่หรอจริงปะ ชัวร์ ตรงนี้คนเยอะเหมือนญี่ปุ่นเลยอ่ะ เออชิบูย่าขึ้นมานั่งบนเมย่าค่ะอากาศดีมากหลังจากฝนตกเมื่อกี้ใช่ปะคือแบบเหมือนมันแบบชำระล้างฝุ่นควันหมด แทบหมดไปเลยทางเชียงใหม่ ก็ดูภาพรวมดาดฟ้า ความรักและราตรี พรุ่งนี้กลับแล้วว่างั้นคืนนี้ขอแบบคลิปปาร์ตี้มันๆเนาะ คลิปปาร์ตี้มันๆอะภาพกีฬามันๆอะฉันเริ่มละใครไม่เริ่มไม่ต้องเริ่มจบ เฮียนี่แดกข้าวแล้ว เชียงใหม่ไฟดับหมดเลย คือดับจริงๆนะคะดับหมดเลย ไฟดับหมดเลย นี่คืออะไรอ่ะอโพคาลิปส์โลกวิบัติแล้วเฮ้ย ทุกคนพายุคือป้ายลมช่ำอ๋อใช่ไหมน่ากลัวมากคือจากที่มันแบบมันน่ากลัวอยู่แล้วคือมันน่ากลัวไปอีกอ่ะ <laughs> คือเมียงดง
เฮ้ยมึงฝั่งนี้มาดิ
ตาย จุดเทียนอีสเวอร์ คืออะไรอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่แล้วโรงแรมเราจะไม่ดับหรอ
ดับ โรงแรมเราก็ดับเว้ย เฮ้ย
รถไปป่า
ไอ้เหี้ยพีเกิน
เริ่มสนุกละ
มือโรงแรมเราไฟดับหมดเลยเว้ย
ไม่เลยทำไงอ่ะ อยากเปลี่ยนชุดอ่ะแล้วก็ออกได้เลยอ่ะ
เออต้องเปลี่ยนชุดนะ
คือ เชียงใหม่ น่ากลัวมาก คืออะไรอ่ะ ต้องการขึ้นไปเปลี่ยนชุดแต่ไฟดับสุดๆ <laughs> น้ำไม่ไหลไฟดับแต่เราก็จะต้องสู้ต่อเพื่อราตรีนี้ล้างหน้าไปเลยจบความอยากเที่ยวของเพื่อนนะคะ อะไร
อย่าแกล้งอย่าแกล้ง
ไม่แกล้งไม่แกล้งอุ้ยมองไม่เห็นอะไรเลยอะ ความอยากเที่ยวของเพื่อนนะคะ
อีแว็บอยู่ไหนวะ
ต้องแต่งตัวแม้กระทั่งไฟดับ
เออแว็บก็ต้องใส่ หนวดก็ต้องโกนไอ้เหี้ย
<laughs>
ไฟก็ไม่เห็น
ประสบการณ์ใหม่ๆมึง มีชาวประมงมาเที่ยวเราด้วยพี่อูดเป็นต่อ เราไม่กลับกรุงเทพหรอ
พรุ่งนี้กลับแล้ว
แกกลับกี่โมง
ฉันกลับบ่ายโมง
กลับพร้อมฉันเลย
แต่ไม่รู้จะกลับได้หรือเปล่าเพราะว่าพายุลูกเห็บ แกไปโดนลูกเห็บมาหรอ
หน้าอะไรเหี้ย
หน้าโดนลูกเห็บมานี่เอง
หนูกลัวลูกเห็บไหม
ไม่กลัวเพราะหน้าหนูเหมือนลูกเห็บ
Happy birthday ไปพลัง ตุ้ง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 
แก้ต่อไปขอแบบว่า ให้โซนี่ดูดเข้าไปแล้วก็
ตา
ปากหลอด
มึงใช้โซนี่ไม่เป็นอะไรกัน
เป็นเพื่อนกันนั่นแหละ แจกโมเมนต์
พูดใส่หูกูว่าอยากเย็นกูคืนนี้
เราอยากเย็นเพื่อนฉันทำไม
เพราะว่าฉันอะ ยิงขนเรียบเนียนแล้วไงด้วยยูไลท์
You like my hair จริงๆ That's what it
ฉันแบบฉันคบกับแฟนฉันไม่เคยได้เที่ยวเลย
อ้าว
ฉันเพิ่งฝึกเที่ยวตอน
ฝึกเที่ยว
ตอนมกรา
ฝึกเที่ยว
เรามาสนุกไหม
มันก็สนุกอยู่ ที่กรุงเทพอ่ะก็บอกว่าพรุ่งนี้ขอไบอันมาอีกได้ไหมเพราะว่าไบอันไม่หนีไปไหน
เราไม่เคยเทไง ล่าสุดพวกกระเทยเทหมดแล้วเหลือแต่เราพวกเกย์ฉันก็เกย์พี่ใบก็เกย์จบ
คือถ้าไม่เปิดประทุนก็คือ ซื้อมาทิ้ง
จริง เราคนนี้คือต้องบอกเท่านั้น
คือแม่มันไม่ปิดอ่ะ
แล้ว เปิดไม่เสร็จ
ไม่และเชียงใหม่ฝุ่น150ให้กูนั่งเปิดประทุน
ฝนตกได้อยู่ฝนตก
ฝนตกได้อยู่ เฮ้ยวันนี้กูเที่ยวกับพี่ใบแบบเที่ยวจริง ๆ แบบอยู่กับเขาจริง ๆ งงไปเลย
แล้วพี่ใบคือไม่ยอมเลยเว้ย
ไม่เพราะว่าอะไรป้ากำลังจะแบบขอแบบแม่ขอเป็น RD สักพักหนึ่งคืออยากเป็น RD มากแต่ว่าถ้าไม่ได้เป็นจริงๆแต่ว่าอยากให้ทุกคนรอติดตามว่าตูนจะได้ไปอยู่ตรงไหน เพราะว่าชอบเวทีนี้รู้สึกว่าเอาจริงๆป้าถ้าตูนได้ไปอยู่ในเวทีเนี้ยหมายถึงว่าได้ไปช่วยหรือได้ไปทำอะไรมันน่าจะสนุกมากขึ้น
มันอยู่แล้ว
เพราะว่าแฟชั่นของหนูมันอวองการดอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
แต่ว่าเวทีเนี้ยประสบความสำเร็จแล้วก็ succeed มากขอให้ซีซั่น3อ่ะซีซั่นต่อไปของพี่ใบอ่ะปังขึ้นไปเรื่อยๆ
ขอบคุณมาก
ที่หนูเห็นถึงความตั้งใจ
จริง
ตั้งมาก
ที่สุด
ถ้าเธอเห็นว่าสิ่งนั้นที่เธอทำมันเป็นเรื่องตลกอ่ะหนูไม่ได้เห็น
มันไม่ตลกเว้ยมึงพี่ใบคือไม่ตลกเลยมันคือความตั้งใจล้วนๆมึง
สุดๆปังอ่ะจบแค่นั้นแหละไมรี่ของเราวันนี้ค่ะ Talk to myself for hours.
อย่าไปแคร์ใครค่ะ รักแค่ตัวเอง Yeah, I can love me better than you can.
You can hear my voice in your head, and you wanna hear it again. I do what I want when I want. They are jealous of me. I do what I want when I want. They are jealous of me. I do what I want when I want. They are jealous.
Good morning วันสุดท้ายค่ะ เมื่อคืนอาการหนักเลย วันนี้เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็เตรียมตัวกลับกรุงเทพกันเพราะว่าเรากลับบ่าย 2บ่าย 3นะคะ อาหารคือมันมีอะไรบ้างล่ะดูสิ
ผัดเปตตี้ผัดพริกแห้งเฮ้ยอันนี้อยากกิน
โอ้ยน่ากินอ่ะ
ด้วย
น่ากินอ่ะ ผัดผักบุ้ง แล้วคือตูนชอบตรงที่แบบ ขนมเขาอะเป็นขนมไทยเตง เด้ มันม่วงปิ้ง This is my favorite food. กลับบ้านแล้วจ้าคุณแม่
แหนไปเที่ยวเชียงใหม่มาเป็นไงมั่งสนุกละสิ
<laughs> ฉันได้
หิ้วอะไรมาฝาก
น้ำพริกหนุ่มไงคะ
พริกหนุ่มแล้วก็
ทุกรอบปะ
ทุกรอบ
อาทิตย์ที่ผ่านมาฉันไม่อยู่บ้านเลยเนาะ
ไม่เคยอยู่บ้านไม่เคยอยู่บ้านไม่เคยอยู่บ้าน แต่อากาศที่นี่ร้อนนะกรุงเทพอะ
หรอ
ร้อนมาก
ร้อนเพราะว่าขนแกเยอะค่ะ
ก็น่าจะใช่เนาะ
แกดูขาฉันสิ
มากเนียนกิ๊บน่าอิจฉามากบอกไม่รู้เลยเรียกว่าขาผู้ชาย
ฮะ ฉันเป็นผู้หญิงนะคะ
<laughs> อะไร
มันเรียกว่าฉันเป็นขาผู้ชายได้ยังไง นี่ฉันใช้นี้จ้ะ Ulike Air 3 นวัตกรรมเครื่องเลเซอร์ขนด้วยแสง IPL ทำเองได้ที่บ้านจ้า
ร้อน
นี่เธอรู้ไหมฉันทำมา 4-5 วันแล้วขนยังไม่ขึ้นเลย
ขาสวยมาก
ผู้ชายจับนะ ผู้ชายบอกว่าเหมือนนางแบบ
หรอ เราก็นำแบบอยู่แล้วนี่
นี่ฉันทำนี่อยู่ฉันทำให้อยู่บ้านทำได้เร็วๆต้องโกนก่อน
บอกไปสิ เราต้องโกนลงหรือขึ้น
ก็โกนลงใช่ถูกต้องเฮ้ยน้องเก่งอ่ะเธอรู้ปะอีจุดด่างดำพวกเนี้ยอีเครื่องเนี้ยมันจะลบด้วย
หรอ
ใช่มันจะทำให้จางขึ้นเพราะว่าแสง IPL อ่ะมันจะช่วยทำให้แบบว่าผิวดูกระจ่างใสขึ้นด้วยใช้ง่ายมากเธอแค่กดตรงนี้ กดค้างเพื่อเปิดอันนี้ระดับ1ระดับ2ระดับ3 ซูมหน่อย
เป็นกำจัดขนถาวรเหรอ
ใช่แต่ว่าต้องทำไปเรื่อยๆแต่มันก็ง่ายมากเพราะเราทำที่บ้านไง นะ นี่ลงไปแสงสีขาวขึ้นปุ๊บยิงเลย
เย็น
ต้องใส่แว่นต้องใส่แว่นเธอฟังนะไปทำคอร์สแบบเนี้ยที่คลินิกอะ 4-5 พันนะคะ
โอ้เวอร์มาก
ลดไหมลดไหม
นี่เครื่องเดียวเนี่ยเหรอ
ใช่เจ็บไหมรู้สึกไง
เย็นมาก
มันมีลมในตัวไง
ใช่เย็นเหมือนน้ำแข็งหรือว่าอะไรประกบหรือ
เพราะว่าหัวตรงเนี้ยเขาออกแบบมาเป็น Sapphire Ice Cooling มันทำให้เย็นค่ะ
เลิศมาก
เห็นไหมล่ะยิงไปเลยจะกี่พันกี่ล้านช็อตเธอยิงไปเลยเธอจะลองแบบเบอร์3ไหม
เบอร์สามอันนี้เบอร์สอง
ถ้าเบอร์3ก็จะจิ๊กขึ้นมานิดนึงจะรู้สึกแต่ว่ามันจะกำจัดเข้าไปละลึกไง
หรอ อ๋อใช่ใช่
ก็คือเขาบอกว่าเบอร์3เหมาะสำหรับขา เบอร์2ก็เหมาะสำหรับตัว เบอร์1ก็หนวดหน้าอะไรเงี้ยรักแร้ตรงที่บริเวณอ่อน
ราคา
ๆโอ้โห
แพงไหมลูก
นิดนึงแต่ว่าใช้ได้นาน
โอ้
แต่ถ้าเกิดใครดูจนถึง
นิดนึงนิดนึงของตูนี่เท่าไหร่
1990 บาท
10,990
แต่ว่าถ้าเราไปทำที่คลินิกอะ1990คือทำได้กี่ครั้งเอง 2-3 ครั้ง
เออใช่
อย่างนี้คือทำได้ที่บ้านแบบทำได้ตลอดเวลา
เนาะ แต่มันก็คุ้มใช่ไหมลูก
แต่ถ้าใครดูมาจนถึงท้ายคลิป หนูมีส่วนลดมาให้ อยู่ใน description box นะคะ หรือว่าใส่โค้ดตรงนี้เข้าไปได้เลย
แต่เธอไม่มีขนแล้วนะ
ยิ่งไม่มีขนแล้วก็ยิ่งไปเรื่อยๆไงมันจะได้ไม่ขึ้นนะเธอทำซิเธอทำเป็นไหมใส่แว่นก่อน จี้ก่อนจี้ลงไป
ออลจี้อย่างเดียวเราไม่ต้องกดอะไรเลยใช่ไหม
เน้นให้เห็นสีขาวหนูมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้ ให้ตรงนี้ขึ้นแสงสีขาวแล้วเธอก็กด
มันง่ายมากเลย
สุดๆทีนี้ฉันก็มีละแพทย์ส่วนตัวคู่ผู้กำจัดขน เธอกำจัดขนตูดให้ฉันด้วย พี่ผู้ชายเขาจะได้บอกสะอาดเร็วเร็ว เร็วเดี๋ยวฉันจะไปทริปเชียงใหม่กับผู้ชาย เร็วเลย ทำมา
I just can't buy me, so you better run, run. Run, boy, run, run, boy, run, run, boy, run away.